ว่าไอ้ไข่ไปตั้งที่ไหนนะรวยที่นั่นเลยอ่ะ
มีนครปฐมเนอะ
ไม่ที่ที่เนี่ยที่หมายถูกคนถูก รางวัลเท่าไหร่วะ ไม่รู้
เห็นป่ะ
มีการแอบเกาหน้าผากนิดหน่อยนะคะ ลอกสวยมากเลย
เดี๋ยวไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้พยาบาลให้หมอที่โอนมาทำ
เดี๋ยวทุกคนร้องไห้นะเว้ยนะโมเว้ย เดี๋ยวต้องมีคนร้องไห้ตามเว้ย เนอะนะโมเนาะ
พี่โบสวยมากเลยอะ
ลอกเยอะมากเลยค่ะแม่
สวยสวย พี่โบวัน
เผยแพร่และปั๊ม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 แล้วส่งต่อ
หลังจากเช็ดขุยออกแล้วนะคะ หน้าก็จะมีความใสเหน่งเป็นประกายนะคะแต่ว่า
แม่พิมพ์ดี ที่ปั๊มออกมาทุกอย่างก็ดี
หน้ายังไม่ปกติเท่าไหร่ยังมีรอยช้ำอยู่
ก็เหมือนซีดี วันนี้
เนื่องจากสภาพเซลล์ยังไม่ค่อยแข็งแรงดีเท่าไหร่นะคะ
แอนเป็นบุคคลหนึ่งที่เราเห็นแล้วรู้สึกชื่นชมแล้วก็นี่ การบูรณาเด็กที่สุดไม่ใช้หัวใจ
แต่อีกวันสองวันก็จะดีขึ้น จะขาวใสอมชมพู
ก็ชื่นชมทั้งทั้งคณะผอ.ด้วยนะคะที่ตั้งใจมาทำทำตรงนี้สุก็อยากเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกแรงหนึ่งที่ช่วยสนับสนุน วันนี้ ก็มีโอกาสลุ้นนะเพราะว่ากับเพลงที่พี่แอนร้องอ่ะเลือกเพลงมาก็ เห็นชื่อเพลงกลัวเลยนะกลัวเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากแล้วพี่สุร้องไว้ตอนที่ยังเด็กๆแล้วแรงดีมาก
กลางก็คง
อันนี้วันนี้จะลงหน้าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเราก็จะพักยาวๆนะคะ
แข่งได้แหละเพราะมันสั่งเซต ให้ เซตทีมเมื่อวานอ่ะ
รอบนี้ของพี่โบ
ใช่ไหม
เหลือแต่ ลบรอยหลุมสิวนิดหน่อยนะคะ
เนี่ย ยางอาจจะหนา
ก็จะสวยแล้ว
หนาพอที่โปรแกรมกี่โมง
เราก็จะ พัก
แกมันเย็น
หน้ากันนานๆเลยนะคะ
บ่ายๆด้วยร้อน
รอบนี้